<laughs>
ฮะ
อะไรเนี่ย วิธีเป็น imposter ที่เก่งใน Big Bluff Picture รูปของผู้ร้ายค่ะคนอื่น เล็กน้อย อย่าเลือกคำตอบที่ตรงเป๊ะเพราะโดดเด่นเกินไป เลือกคำตอบที่คล้ายกับเพื่อนให้กลมกลืน แย่แล้ว รอสังเกตและโหวตให้รูปที่ผิดปกติ เฮ้ย อ่า เฮ้ย ยังไงเนี่ยหนุ่มๆ
ว่าไง
เฮ้ย
อ้าว
เอ๊ะ
อ่า
เฮ้ย
แปลกๆนะ
ฮ่
ตอบไม่ตรงกันสักคำเลย
มีคนไม่ซ้ำกันอยู่สองคน
อืม
เอ๊
พวกนายเห็นภาพ
เอ็กไซกับเฟียแปลว่าอะไรเหรอ
ความยุติธรรมมันไม่สำคัญถ้าไม่เจอกระสุนปืนหรอกนะ
เฮ้ย ฉันไม่ได้ตั้งใจโกง ฉันเล่นตามกฎกติกาของโลกนะ
ยังไงยังไง
พวกนายเล่นอะไรกันเนี่ย
เมื่อกี้ฉันเขียนอะไรลงไปในกระดาษนะฉันลืม
เอ็กไซ
ความ
เอง
แปลว่า
เร้าใจ
รู้สึกตื่นเต้นเหรอฮะ
อะไรอ่ะ
ความแบบเร้าใจ
excited อะความตื่น
เอ้ยฉันว่านาย
เร้าใจ
เต้น
แปลกๆนะ
อื
นั่นน่ะสิ
ม แล้วนายล่ะ
มันมันเร้าใจยังไงมันเร้าใจยังไง
นะ
อืม
ฉัน
แล้วนายเลือกแล้ว
ใน
รู้สึก
นายเลือกอะไร
มังตอบแฟร์
ฉันกลัวรู้สึกหวาดกลัวหวาดระแวง
อืมแล้วมันกลัวยังไงแล้วสองคนน่ะ เลือกอะไร ไอ้
ฉัน
หวาด
กระต่าย
ก็รู้สึกหวาดกลัวนะ
กลัวไง
ฮะ
จะได้รู้สึกหวาดกลัว
อืม
หวาดกลัวอะไร ทำไมไม่เห็นมี เห็นสองคนเขียนคำตอบอื่นนะ ไม่ใช่หวาดกลัว
สแควร์ไง square
ใช่ เอ้
ใช่เหรอ
ยมันยังไงกันน
square
มันใช่เหรอ
ะ
ลองคิดดูดีๆนะ ความยุติธรรมมันไม่สำคัญถ้าเจอกระสุนปืนนะพวกนาย
อ
ฉันจะยิงก่อนก่อนที่คนอื่นจะมายิงฉัน
ืม
เอ๊ะ ใครมาทำอะไรหมุมมามามา
อืม
อยากกินบะบ้า
อ่า
เอ้ยฉันรู้สึกมึนงงแล้วเนี่ยสรุปยังไงเนี่ย
อื ม นายหรือเปล่า เฮ้ย มาทำเป็นร้องห่มร้องไห้
อืม
เฮ้ย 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 ปิ๊ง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 
เฮ้อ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 
เฮ้ย เดี๋ยว หยุดก่อน
ฮะ
เสียงมันสะท้อนไปหมดเลย
เอาเป็นว่านะฉันรู้สึกว่า
ว่า
ฉันมีคนอยู่ในใจนะแต่ฉันก็ยังจะต้องเลือกต่อเผื่อต้องการสิ่งที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะ
เดี๋ยว ถามก่อนว่ารูปที่ได้เนี่ย พวกเธอเนี่ยเลือก เธอไม่ได้เลือกหวาดกลัวไม่ใช่เหรอไอ้กระต่ายกับไอ้ไอ้กวางกวางมีเขา
เลือก scare ไง
ใช่เหรอ
มันคือความหมายของมันคือหวาดกลัวอย่างนั้นเหรอนะ
ไม่ใช่เป็นภาษาไทยนะ ส่วนนายก็เลือกอีกอีกอีกคำหนึ่งนะ จำกันให้ดีๆสิ
อ้าว ฉันเลือกภาษาอังกฤษอ่ะ
มันเป็นภาษาไทย
ฉันน่าจะแปลภาษาอังกฤษผิด
ฉันหวาดกลัว
สเกป
หวาดกลัวนะ
ของฉันแปลว่าอะไรภาษาไทยอ่ะ
ไม่รู้ฉันจำไม่ได้แต่พวกแกสองคนเลือกเหมือนกันนะ เจ เค กับ บี อ่ะส่วนไอเนี่ยเลือกอะไรก็ไม่รู้
ฉันเลือกหวาดกลัว
อย่ามามั่วอย่ามามั่วอย่ามาเปลี่ยนเบี่ยงเบนความสนใจ
แหม
เฮ้
นายนั่นแหละเปลี่ยนเบนความสนใจอ่ะทุกคนดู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  อืม
ฉันจะเบี่ยง ฉันจะเบี่ยงได้ยังไงฉันไม่ได้เบี่ยงอะไรเลยพูดเรื่องจริง
อืม
เอาไงดีเราไม่อยากฆ่าคนบริสุทธิ์
ชั้นสามคนน่ะชั้นสามคนน่ะเข้าข้างกันคือแบบเหมือนกันเลยอ่ะ
เอางี้ เพื่อ เนี่ยมันมันมันก็ต้องมีอะไรผิดบ้างแหละเราข้ามกันก่อนดีกว่า
นายก็ดูหน้าฉันสิฉันหวาดกลัวขนาดไหนเนี่ย
อืม
นี่แล้วกัน
เฮ้ยทำไมเต้มีไมออร่าสีเหลืองอ่ะแปลกๆนะเนี่ย
มันคือการโหวตไง
<laughs> อืมต้องเลือกโหวตเลยเหรอ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันมั่วนะไอ้เนี่ยมันน่าสนน่ามันน่าแปลกใจ
นี่ ฉันโหวตนี่เลยฉันโหวตนี่เลย
ไอ้หมอนี่ excited อะไรอะไร excite อะไร
อืมตื่นเต้น
เฮ้ยแต่ฉันตายไปพวกแกจะแย่นะบอกก่อน
นาน
ฉันต้องทำอะไรต่อเนี่ย
ตัดเลย
อืม
ตัดเลย
มันให้ทอยเหรียญอ่ะ
สายเส้น
See.
ด้านสีฟ้าตัดสายตนเองด้านสีแดงตัดสายคนอื่น
เฮ้ย
ให้เพื่อนตัดอ๋อฉันตัดเองเหรอ
ตัดสายตัวเองซะ
แล้วไงต่อ
ใช่แล้ว
ใช่
มีสาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้ามา
มีสายเข้า
ใครโทรมา
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
รับไวซะด้วย
คุยรู้เรื่องเหรอนะ
อ่า อืมโอเค
อ่า
เขาบอกว่า
อ่า
แป๊บนึง
บึ้มแน่
ให้ตัดสายสีเหลืองซะ
ขอตัดสายแป๊บนึง อะไรนะสีเหลืองเหรอ
ให้ตัดสายสีเหลืองนะถ้าหน้าตาดีอ่ะ
เอาดีๆไอ้ดีช่วยหน่อย นี่เลยสีน้ำเงิน
<laughs>
อือ บาย
เฮ้ย ตูม ตูม
บายบาย เอ้าเฮ้ยรอดเหรอ
อ่ะ รอด
ปิงปิง
โลก
เอ้ยเอาไงดีอ่ะตอนนี้ทุกคนเงียบพูดไม่ได้นะครับจะไม่ได้ยินเสียงเราด้วยรู้สึกอย่างไรกับภาพนี้หรอ อร่อยจะหยุดไม่อยู่ละมุนลิ้นอย่างย่างร้อนๆ ผมว่าต้องเลือกอะไรที่มันแบบ ดูแบบว่าเป็นองค์รวมมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ละมุนลิ้นละกัน ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งยังไงไอ้หนุ่ม
อืม
อร่อยจะหยุดไม่อยู่หอมหวานอร่อยจะหยุดไม่อยู่เอ๊ะ แล้วฉันเลือกอะไร
เอ
อื
อ่ะ
๊ะ
ม
ละมุนลิ้นเหรอ
เอ๊ะ ทำไม เจ เค Boy เลือกมีกลิ่นเหม็นล่ะ
ฮะทำไมฉันเห็น เจ เค หอมหวานอ่ะ
หอมหวาน
หรอ
ฉันคือหอมหวานนะ
ฉันแปลผิด
อืม
ของเธออร่อยจะหยุดไม่อยู่ของไอ้มังอร่อยจะหยุดอยู่เอ๊ะยังไงเนี่ยแล้วฉันเลือกอะไรเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ฉันเลือกอะไรอ่ะ
ทำไมของเธอมันแปลแปลกๆอ่ะ
ละมุนลิ้น
มันแปลว่าอะไร
เขาเขากำลังตอบคำถามเดียวกันเลยนะ
ไม่ใช่แล้ว แล้วของเต้อะไรนะ
จริงๆเธอควรควรเปลี่ยนเป็นภาษา
อร่อย
ไปเปลี่ยน
อังกฤษ
จนหยุดไม่อยู่
ไปไปไป ไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลย
แล้วทำไมเกมไม่เปลี่ยนเป็นภาษาไทย
เออ มันมันไม่ทำภาษาไทยมาเรา ปิ๊ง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 
อ๋อเหรอ
เต้
ว่าไง
นายเลือกแบบเดียวกับฉันหรือเปล่า นายเลือกอะไรนะ ขออีกทีที่ฉันอ่านไม่ทัน
ฉันลืมแล้วฉันเลือกอะไรไปเนี่ย
อ้าวแล้ว
นายเลือกหอมหวานนาย
ฉัน
<laughs>
เต้
ถามหน่อยทำไมนายถึงเลือกอ่อนนุ่มล่ะ
นั่นน่ะสิ
ละมุนลิ้น
เอา
เออ
มันจะพูดคำตอบได้เหรอ ผู้ร้ายมันก็รู้ว่าเจ้
อื
ก็ฉันขอโหวตนาย
ม
นายก็แล้วกัน เจเค Boy
นำมาอวดฉันเรื่องอะไร ฉันบอกก่อนนะว่า
ของกิน มันก็ต้องหอมหวานละมุนลิ้นหรือเปล่า
อ่า
แล้วมันก็ต้องอร่อยหรือเปล่า
มีเหตุผลมี
มันก็ต้อง
มันก็ต้อง
เหตุผล
อร่อยไง
หวานนะเปล่า
มีเหตุผล
มันก็ต้องหวาน
<laughs>
แกจะโหวตใคร
โหวตเลยแล้วกัน
ไอ้นกปากเป็ดน้ำ
ก็รู้กันอยู่
โหวตเลยโหวตเลยโหวตเลย
ข้ามโหวตเลยแล้วกัน
อือหืองานหยาบแล้วล่ะสิ
ใครกันนะ
แกจะไม่โหวตอย่างนั้นเหรอไอ้นกเป็ดน้ำ
ใครไม่ข้ามโหวต
ใครกันนะ
ใครไม่ข้ามโหวต
มีเกนั่นแหละ เกนั่นแหละไม่ข้าม
ใคร กันนะ
ฉันข้ามแล้วไม่ใช่เหรอ
Vote now.
อ๋อ
โหวตเลยแล้วกันนะ
ฉันโหวตเลยละกันนะ
ฉันโหวตคนเดิม
ฉันก็โหวตเลยแล้วกันนะฉันก็ยังคงศรัทธาในคำตอบเดิมของฉัน เดี๋ยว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 
เอ๊ะมีคน มีคนเปลี่ยนตอนไหนมีคนเปลี่ยนตอนไหน
แกพลาดแล้วพ่อแก พ่อแกพลาดแล้ว
เฮ้ย
พ่อแกพลาดแล้ว
เตรียมรับโทรศัพท์ใช่ไหม นุ้ยจะมาทำตาหน้าสงสารดิ
ไม่ได้ฉันต้องเป็นคนรับเท่านั้น
กำลังรอผู้เล่นอื่นทอยเหรียญเต้ทอยเหรียญปะ
Or blue?
ฮึบ
สีหัวตัดสายตัวเองซะ
ตัดสายตัวเองซะ
เฮ้ย ถ้าฉันตายไปอ่ะพวกแกจะต้องเสียใจ
เฮ้ย
ฮัลโหล
ไวจังวะ
<laughs>
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
Cut that wire.
ว่าไงเขาว่าไง
สีเขียว
เฮ้ย
เชื่อฉันไหมสีเขียว
สีเขียวมันยังไง สีเขียวรอดใช่ไหม
ถ้าแก ถ้าแกบริสุทธิ์ใจสีเขียวจะนำไปสู่ชัยชนะ
ได้เลยฉันเชื่อใจแก
เฮ้ยระเบิดได้เลย
ตาย ตุ่ม
ทำดีมากเพื่อน
เฮ้ย
เขาบอกว่าอะไรโทรศัพท์อ่ะเฮ้ย รู้สึกอย่างไรเหรออืม ของโง่โง่ มันจะดูง่ายไหมของโง่ มันเป็นนาฬิกาข้อมือยุคใหม่แล้วกันกว้างๆฟิตไหมดูกว้างๆกว่าได้หลายอย่างทั้งเสื้อผ้าและก็หมวก อุปกรณ์สวมใส่
เฮ้ย
อืม
เอ๊ะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เอ๊ะ
ฮ่า
เอ๊ะ
อะไร
ทำไมเหลือคนเดียวล่ะ
ลอง ลองอธิบายมาสิว่ามันเกี่ยวกับฟิตยังไงหรอ
นั่นน่ะส
ทำไมตาโลกอย่างนั้นิน่ะ
ก็ฟิตอ่ะอุปกรณ์สวมใส่อ่ะมันก็ใส่แบบพอดีพอดีมันก็ต้องฟิตถูกไหม จะคิดอะไรผิดเหรอ
อืม
แค่พวกแกแค่พวกแก
ข้ามเลยบัวเลยบัวเลยบัวเลย
ไม่ดิแค่พวกแกเลือกเหมือนกันมันก็ไม่ใช่ว่าถูกต้องหรือเปล่า
อืม
อืมแต่กับพวกเราก็ควรเชื่อคำตอบของพวกเรานะ
ก็มีเหตุผล
โอ้ย
นี่แน่อย่าพูดว่า
เฮ้ยอะไร
ตบเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตบ
กระต่าย
เฮ้ย
เลยเหรอ
ตบบัว
เฮ้ยฟังก่อนดิฟังก่อน
อุ้ย
โอ้ย
อืมแต่ฉันก็ศรัทธาในคำตอบที่พวกเราตอบกันสามคน
ฟังนะ ฟังนะ
บวช
นะ
ถึงคำตอบจะเหมือนกันน่ะ
บวช บวช
ไม่รู้ละโหวตละ
แต่ฉันอาจจะเลือกผิดก็ได้นะเว้ยฉันแค่อาจจะเลือกผิดเฉยๆเองนะเว้ย แค่จะเลือกผิดเฉยๆเอง
งั้นแกก็พิสูจน์ตัวตนซะ แกต้องพิสูจน์ตัวตน
ฉันแค่ฉันแค่
เล็บนายดำนะ
มันคือมันคืออะไรที่เกี่ยวกับเวลาฉันรู้มันเอาไว้ใส่ไงมันคือของสวมใส่อ่ะ
เฮ้ย ก็จริงอืม
เอาแล้วมาเกี่ยวอะไรกับฉันอีกแล้วเนี่ยฉันตอบคำตอบ
เออ
เดี๋ยว
ก็เขาตอบตรงอ่ะ
เอาแล้วแล้วฉันไปตรง
ก็ดึงที่สุดท้ายดิ
มันเกี่ยวกับเวลา
ตรงไหนอ่ะ อ่ะแล้วฉันไปตรงตรงไหนก็ฉันตอบฉันเกี่ยวกับเวลา
เออ
Or blue?
ไอ้นู่นน่ะตอบฟิต
อ้าว ถอยก่อน ตัดสายตัวเองเลยน้อง
ไอ้มังมันแปลกๆแล้วตอนเนี้ย
ขอรับสายบ้างได้ไหมเนี่ย
ไม่แปลก
เฮ้ย
ฮัลโหล
ขอรับบ้างดิ
เอาเหรอเอาไม่บอกอ่ะ โอ้โหนี่เร็วอ่ะ
มันคุยยังไงวะ
เอาว่าไงนะพิซซ่าฮัทเหรอ
ไอ้นี่แหละตัว
Cut that wire.
โอเค เออ
ยังไงมังเอาดีๆเอา
สายโทรมาว่าไงลืมละ
เอาดีๆ
อันนี้ชวนคุยอ่ะ เนี่ยคนนี้เขาชวนคุยอ่ะ
ไอ้มัง
ลืม
เอา
ไอ้มังเป็นแน่ๆทุกคนถ้าฉันตัดพลาดไป
ลืม อันนี้ลืมจริง อัน อันนี้ลืมจริง
ฉันคือ
ตัดสายแล้วก็ได้ลืม
คน ที่ดี
ลืม โดนชวนคุย
ลาก่อนโลก
ไม่นะ
โอ้ยยังรอดอยู่แก
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แก
เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ
เอาละเอาใหม่ อืม มันต้องเอาให้กว้างๆอ่ะ ธรรมชาติชายหาดพักร้อนละกันมันน่าจะกว้างอยู่นะ อันนี้แหละ เฮ้ยเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันน่าจะรูปเหมือนกันแน่เลยแต่เราแค่ตอบไม่ตรงกับเพื่อนเฉยๆอ่ะ มา
ได้คำตอบ
ฮ่าฮ่าฮ่
ทำไมฉัน
เอ๊
า
ตอบผิดอยู่คนเดียวอ่ะ
ะอีกแล้วนะ สองรอบแล้วนะ
ไม่ฟัง
พวกแกจะโหวตฉันอีกไหมฉันถามเถอะ
ฟังฟัง
เออ
เฮ้ยฉันฉันก็รู้คำตอบแต่ทำไมฉันพวกเธอถึงเลือกเหมือนกันตลอดเวลาเลยอ่ะ
ก็พวกฉันเห็นในสิ่งที่พวกฉันเห็นเหมือนกันยังไงล่ะ
ฉันก็เห็นใช่ไหม
มีแกคนเดียว
เริ่มตุย
มันอุ่น
ที่
ตุยแล้ว
เบื่อ
ฉันก็เห็นไงมันอุ่นๆ
มันคืออะไรล่ะ
มันเป็นสถานที่อุ่นๆ
อ่า
อ่า
มันถึงเวลาแล้วพวกเ
สวย
รู้แล้วแล้วใช่
ราถึงเวลา
มากๆ
ไหมรู้
แล้ว
ด้วย
แล้วรู้แล
อุ่นๆ
้ว
มีน้ำ
ถึงเวลา
สวยๆ
มีน้ำเต็ม
แล้ว
ไม่ต้องพูดรีบพูด
ไปหมด
<laughs> อุ้ยอยากตบบ้างตบไงเนี่ย
อืมโอ้ยโทษ ตบผิดตบผิดตบผิด
มีน้ำเต็มไปหมดยังไงแล้วฉันก็ถูกต้องดิ
โหวตเลยโหวตเลยโหวตเลย
นี่ฟังกันหน่อยดิ
โอ้ย โอ้ยตบฉันทำไมเนี่ย
ฟังกันหน่อยดิ
<laughs> ไม่ ตอนนี้ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ฉันต้องการที่จะโหวต โหวตซิมัน
โหวตเลยโหวตเลยโหวตเลย
เพื่อหาคนที่เป็นคนที่แปลกปลอมจากพวกเรา
พวกนายคิดดีๆนะ พวกนายคิดดีๆนะ
รอบนี้แหละฉันรู้แล้
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
ว
พวกนายคิดดีๆคิดดีๆนะเว้ย
คิดดีแล้ว
ดูหน้าฉันดิ
ไม่ชัดแน่นอนอ่ะ
คิดดีที่สุดแล้ว
มันคือภาพชายหาดไง
อ้าว
Imposter.
เฮ้ย แย่แล้ว
<laughs> Red or blue?
โอ้ยตัดสายด้วยตัวเอง
อ่า
ขอรับบ้างเถอะสายเนี่ย
ไม่มี
ขอรับบ้าง
รับได้เหรอคนตัดอ่ะ
ทาง
เฮ้ยรับได้ด้วย
เฮ้ย
ฮะอะไรนะ อ๋อ โอเคครับ ได้เลย
แกให้คนแปลกหน้ารับโทรศัพท์อย่างนั้นเหรอ
โอ้ยอย่างนี้เขาก็ตัดถูกกันสิ
ใช่ จะให้คนแปลกหน้ารับโทรศัพท์ได้พวกเรา
อ่า เออ
ตุ้ม
ฮะ ฮะ
ตุ้ม
อ่า
เรียบร้อย โอ้ทะลุเลย
อ่า
นั่นไง
นี่ไง
จริงด้วยเฮ้ย
เตะทิ้ง
หลายรอบ
เออ
เลย
แล้วนะ
เออเออ
โกหกเหรอ เออ
โกหกเก่งนะ
Let's go ที่นี่นะเคยเป็นของฉันอาณาเขตตรงนี้ของฉันหมดอ่ะ
Let's play the game.
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
คำถาม ผู้ร้ายจะพยายามหลอกล่อคุณด้วยคำตอบของเขาอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดรู้สึกอย่างไรกับภาพนี้เอ่อน่าจะต้องหอมหวานไหม หวังว่าเราจะตอบตรงกับเหยื่อคนอื่นนะ หอมหวานหอมหวาน
อุ๊ย
เอ้ย
เฮ้ย
ย่างร้อนๆอร่อยจนหยุดไม่อยู่
มันง่ายเกินไปไหมเนี่ย
มันง่ายเกินไปไหมเนี่ย
จริง มันง่ายไป
นั่นน่ะสิ ไม่งั้นเราก็ต้องเจอแล้วป้าอย่างจังหวะเนี้ย
มันหอมหวานด้วยเหรออ๋อ
ง่ายไป
มันก็หอม
ง่ายไปป่ะวัยรุ่น
อื
เออโอ้ยอ
มยังไงซิ
อืม
ย่าตบ
อืมสักทีสักที
เออ เออ
จะว่าไปแล้วมันตบยังไงนะ
เอาไงล่ะโหวตเลยดีไหม
เอาเลยละกัน มันง่ายเกินไปปะ
<laughs> ไอ้กระต่าย
เราโหวตเล่นๆไปแล้วกัน
ปล่อยกันทำไมอ่ะ
แกน่ะผู้ร้าย
มันยากยังไงมันยากยังไง
ก็ของกินมันอร่อยอ่ะ มันร้อนอ่ะ
อืม
มันก็ร้อนแหละ
มันร้อนเหรอ
เออว่ะมันอบมันก็ร้อนดิเออว่ะ
It's you.
แย่แล้ว
ไม่เป็นไรก็ถือว่าตัดตัดไปก่อนแล้วกัน
ขอโทษนะ
โอ้ย
Here we go.
เฮ้ย
โอ้ให้คนตัดให้
โอ้โห
เฮ้ย
ด้วย เจ เค บอยตัด
เจ เค บอยเป็นคนตัด <laughs> เอาแล้ว
โอ้โหแย่แล้ว
เอาแล้ว
ฮัลโหล
อุ๊ยอู้รับเร็วด้วย
โอ้ย
อยากรอดใช่เปล่า
โอ้โห
<laughs> รับเร็วมากอ่ะ
อยากรอดครับ อะไรนะตัดสีเหลืองเหรออ๋อครับครับครับ เขาให้ตัดสีเหลืองอ่ะ
สีเหลืองเหรอ
อื้อหือจะเชื่อใจดีไหม
ฉันเชื่อใจนายนะ
Bye.
ฮะ
เออ
โอเค
เออ
เอ้าพี่ไว้เหรอ เออเอาชนะแล้ว
มันโทรมาบอกว่าอยากรอดใช่ไหมให้ตัดสีน้ำเงิน
อ้าว
เออแล้วพี่
อ้าว
เออ
บอกเหลืองได้ไง
ไม่แต่มันจะมีแค่เส้นหนึ่งที่ตัดแล้วระเบิดอะเก็ตป่ะซึ่งแปลว่าเต้เราเลือกเส้นนี้มันระเบิดพอดี
เรียบร้อย <laughs>
แต่เขามองเห็นมองเห็นของ
โอ้โหพี่ไว้ไม่เอาตัดโทรศัพท์มา
มองเห็นของคนอื่นหมดเลยว่าไหนระเบิด
อีกเกมไหมอีกเกมไหมเกมสุดท้ายมา
อ่ะเกมสุดท้ายอ่ะ
มา
มากดกด
เกมเมื่อกี้ง่ายเกิน ฮิฮิฮิ
รอบนี้เนี่ยไม่หมูนะจะบอกให้
เลือกนะ
อื
รอบนี้ใครเป็น
<laughs>
ม
เอาละ รู้สึกอย่างไรกับภาพนี้ผมเป็นเหยื่อนะครับรอบนี้อร่อยจะหยุดไม่อยู่น่าจะอร่อยหยุดไม่อยู่นี่แหละ
เฮ้ย
กว้างๆดิ
ไหน
อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลย
อร่อยอันหยุดไม่อยู
เอ๋
่
เอ
เหมือนตาเมื่อกี้ไง
๋
เอ๊
ฟังก่อนฟังฉันก่อนมันเหมือนตาเมื่อกี้
ยังไงเนี่ยพูดสิ ยังไง
มันเหมือนตาเมื่อกี้ไง
ยังไงแล้ว
เออ
มันแบบย่างร้อนๆเหมือนตาเมื่อกี้
ยังไง
แล้วมันละ
สีขาว
เอ๊
อืม
ๆจริง
ะ
เอ๊ะ
มันขาวเหรอ
เอาเชื่อกันไหมเนี่ย
มันขาวเหรอเพื่อนๆ
ไม่เชื่อกันเหรอ
เฮ้ยมันไม่น่าจะขาวนะ
ขาว มันขาว
ฮะบอยมันขาวเหรอ จี เค มันไม่ขาวนะ
มันไม่ขาว
ฟังชนะฟังชนะ
เออ
โหวตเลยโหวตเลย
ตาเนี้ยตาตาเนี้ยฉันแบบ เล่นเล่นคำไงเหมือนตาที่แล้วไงเออมันคือของตาที่แล้วไง
อื ม
อืม
อืมมันก็ของตาที่เลี้ยวทุกอันนะนะ
ยังไงดีวะเธอ มันชัดไหมอย่างนี้มันชัดไหม
ก็รู้รู้กันอยู่มันชัดอยู่แล้ว
เอ อ
ชัดยังไง
อืม
ไม่ต้องพูดไอ้เป็ด
ไอ้เป็ด แกนั่นแหละผู้ร้าย
นี่เลยคนนี้แหละ
แกนั่นแหละ
ไม่ใช่ผม
ใช
แกนั่นแหละ
่
ผมไม่ใช่ไง
ปิ๊ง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 
เฮ้ยแกนะคือคนร้ายแกนั่นแหละ
โหวตพี่บี ทุกคนต้องโหวตพี่บีป่ะ
บู บู
ว่าจะทำไม
บู บู
แกนั่นแหละผู้ร้าย
พี่บีอ่ะ
Imposter.
อู้
Imposter
คุณ
<laughs> จบเกมแรกอีกแล้วหรือ
ทอยเหรียญเลยน้อง
Here goes.
เอาว่าอย่าไปกลัว
อยากรับโทรศัพท์บ้าง
สีแดง โอ้ยเดี๋ยวตัด
โอ้โ
เอ้
ให้
ห
รับโทรศัพท์เหรอ
ย
เดี๋ยวตัดให้นะน้อง ฮัลโหล
โอ้
โอ้โห
ไวซะด้วยโอ้
เห็นคนตรงหน้า
ไวอะไรขนาดนั้น
อะไรนะ ให้ถามคนตรงหน้าเหรอ เขาบอกว่าให้ถามกระต่ายเหรอให้ตัดสีอะไรดีอะกระต่าย
มาอะไรถามฉันเลย
โอ้โห ถามจริง
ฉันว่า
อ่ะ
ตามเมื่อกี้สีเหลืองก็ตัดสีเหลืองดิ
ไม่ไม่
สี
บาย
ไม่ไม่
เหลืองนะ
บาย
ฉับ
ไม่
เออ
โอ้โหตัดไวซะด้วย
อ้า อ้ากาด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 
เออ เอา ไอ้มัง แย่แล้ว ไอ้มังไม่ใช่หรอ รู้สึก รู้สึก เอ่อ มึนงงสับสนแล้วกัน ไอ้มังไม่ใช่อ่ะ แย่แล้ว ไอ้มังไม่ใช่อ่ะ
งั้นไง ดูคำตอบเราสองคนสิ
นั่นไง
เฮ้ย เราตอบเหมือนกันอยู่นะ แต่ไม่มั่นใจก็ถูกต้องนะ
อ
มันตีคืวามได้สองอย่าง
ม ไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้ไม่มั่นใจ
แย่แล้ว ไอ้เป็ดตายไปแล้วอ่ะหัวทะลุเพดานเลย
อื ม
แย่แล้ว
อ่ะ ทำไงดีอ่ะ
เมื่อกี้แกสั่งให้ตัดสีเหลืองอย่างนั้นสินะ
เอ้า ก็ฉันซูมนะ
ทำไมถึงให้ตัดสีเหลืองจ๊ะหืม
ก็ชอบสีเหลืองอ่ะ
ใช่เหรอ
เออดิ
งั้นตอนนี้ลองตัดสีที่ฉันต้องการให้หน่อยได้ไหมเพื่อพิสูจน์ความ ไม่ใช่ impostor นะ
ได้สิ ก็ฉันไม่ใช่ impostor ซะหน่อย
งั้นฉันจะโหวตแกแล้วแกก็ทำการตัดสีที่ฉันต้องการซะเพราะฉันรู้ยังไงล่ะ
โอ้ฉันทำไมอ่ะ
ฉันมาเพื่อกอบกู้
ไร้สาระ
ให้กับเป็ดที่ไร้วิญญาณ
เอ๊ะ
เอ๊ะแต่วิญญาณมีแต่ร่างอยู่ข้างบน
รอบนี้
เริ่มแปลกๆแล้วว่ะ
รอบนี้ไม่มีใครรู้
พี่ไว้เชื่อมั่นในตัวผมเถอะ
confirm ไม่ได้จริงๆ
ผมไม่มั่นใจเพราะว่าเขาสั่งให้ตัดสีเหลืองทั้งนั้นสีเหลืองคือระเบิดยังไงล่ะ
รอบนี้ไม่มั่นใจ
ผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อสี
แล้วจะ
<laughs>
อะไร
ไปรู้ได้ยังไง
ผู้ชายคนไหน อืม ฉันขอโหวตเลยแล้วกันมาถึงเวลาที่จะต้องโหวตกันแล้วแหละ
แล้วทำไมไม่ตอบ ทำไมไม่ตอบ
ฉันเลือกที่จะโหวตแกยังไงล่ะเจบี
ทำไมไม่ตอบ ไม่ต้องเลย
เออ
เฮ้ยเราจะมาโหวตฉันทำไม
เมื่อกี้ เมื่อกี้ทำไมไม่ตอบจะถามว่าผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อสีอะไร
ผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อสีน้ำตาล
แน่จริงก็ตอบสิ
เอามือจับหัวอยู่ อ่านหนังสืออยู่
เอาแล้ว
แกพลาดแล้วนายไว้แกกำลังช่วยฆาตกรอยู่
แก นั่นแหละ
It all comes down to this.
เตรียมตัวตายได้ อ่าตัดด้วยตัวเองซะ
ฉันรู้ว่าฉันต้องตัดสีไหนเพราะว่าฉันคือคนดียังไงล่ะ
อะไรอ
โอ้ยเราไม่ทัน
อะไรนะครับ เก็บสีฟ้าไว้ท้ายสุดเหรอ
ฉันเชื่อ
งั้นตัดสีฟ้านะโอเคครับ ตัดสีฟ้าเลย
สีฟ้าไว้ท้ายสุดตัดสีฟ้า เก็บสีฟ้าไว้ท้ายสุดแล้วตัดสีฟ้าทำเพื่ออะไรเล่า
<laughs>
ตัดเหลือง ตัดเหลือง
เอ้ย
เฮ้ย
แก
รอดอ่ะ
รอดว่ะ แย่แล้ว โอ้ยเอาแบบกว้างๆแล้วกันเขากำลังทำอะไรอ่ะสูดยาดมเหรอขยะแขยงนั่นแหละง่ายสุดละ
เอ๊ะ
อืม
รอบสองมันก็ confirm แล้วละมั้ง
ใช่ไหมไอ้กระต่าย
ใช่ล่ะ
แกถือว่าพวกแกพลาดแล้วล่ะที่จะโหวตฉันอีกรอบหนึ่งนะ
เหรอ
Let's talk.
อืม
ภาพที่พวกแกเห็นน่ะมันเป็นความเหน็ดเหนื่อย
อยู่นะ
ใช่ไหมกระต่ายฉันผิดหวังในตัวแกนะ
นายจะพูดอะไร
ที่แกเลือกคำตอบถูก
เอาพูดมาอีกเอาพูดมาอีกพูดได้หมด
เชื่อฉันเถอะว่าฉันไม่ใช่คนร้าย โหวตกระต่ายพี่ไว้เชื่อผม
ในภาพมีควัน
ทำไม
ภาพไม่มีควัน
Vote now.
พวกแกไม่เชื่อฉันอย่างนั้นเหรอ
เธอขับอะไรอ่ะ
มันมัน
เธอขับอะไรอ่ะ
มันง่ายขนาดนี้มันดูออกขนาดนี้มันสองรอบแล้วนะ
มันดูกันออกค่ะ
แก
ถ้าแกรอดอีกก็ไม่ใช่แล้วนะ
พลาดแล้ว แกพลาดแล้วที่แกโหวตฉัน
Imposter!
ฮึบ
ทำหน้าทำตาเศร้าเลยนะดี
Red or blue?
สี โอ้
เออ
เลือกตัดดีๆล่ะ อย่าให้ฉันต้องผิดหวัง
ฮัลโหลครับ
รับสายเร็วเหลือเกิน
อะไรนะฮะสีเขียวโอกาสรอดครึ่งครึ่งเหรอ อ๋อให้ตัดสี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 แดงเหรอ
อื ม
อ๋อโอเค ครับ
Cut that wire.
ตามนั้นแหละก็ตาย
แกตัดให้ถูก Bye.
ลาก่อนนะน้อง ฉันรู้ว่าเราอันไหน สีแดงยังไงล่ะ
ฮะ
ฉันรู้ว่าเราอันไหนสีแดงยังไงล่ะ
ฮะ ฮะ ไม่
อ้าว
ย
แกถือว่าพวกแกพลาดแล้วนะที่จะโหวตฉันอีกรอบหนึ่งนะเชื่อฉันเถอะว่าฉันไม่ใช่คนร้าย
ในภาพมีควัน
ภาพไม่มีควันพวกแกไม่เชื่อฉันอย่างนั้นเหรอ
เธอทำอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
พี่ไว้ พี่ไว้ไม่ไหวเลยนะ
บอยยิงชูบอ
โอ้
เอาล่ะ เรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
แย่แล้ว
สวัสดีกวาง
ตัดสินโชคชะตา
ทำไมนายถึงเลือก
มา
เป่ากันน่
<laughs>
เป่ายิงชุบ
ะ
ยาวยิงยาวปากกระเป๋าฉุบ
อ้า
ว้า
ทำไมแก ทำไมแกไม่เลือกให้เหมือนเพื่อนเรา
ฉันแนะนำให้ตาซ้ายสีแดงนะ <laughs>
เออ
ตายซะ
เฮ้ยไอ้กระต่ายแก
เฮ้ย
แกมันยะแกมันร้ายมาก แกผ่านเพื่อนฉันตายหมดเลย
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิง
รอบนี้ไปขอออกกระดาษแล้วกัน
ฮะ แล้วบอกทำไมอ่ะ
Cut that wire.
<laughs> ตัดไปซะ เฮ้ยแต่มันรู้สายตัวเองไม่ใช่หรอ
ไม่รู้
บึ้ม
เฮ้ยยังรอดอีกเหรอไอ้กระต่าย
แต่ฉันรู้สายในนะแต่ฉันรู้สายในนะ
อุ้ยรอดได้ไงอ่ะดูดิ
รอบนี้ขอออกเป็น
ยามยิงยาว
ขอละกัน
เอ้
ตัดซะ
อ่
ย
ตัดซะ
า
Cut that wire.
เฮ้ย
เฮ้ย รอดแน่นอน
สามในหนึ่งอ่ะ
ตุ้ม
ตุ้ม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเขามากระดวงจริงกับคนเนี่ย
ดวงดีจังวะ
เออ
เฮ้ย พี่ไว้บึ้มแน่เลยใช่ปะ
แกผิดฉันรู้สายแก ปล่อยให้ชุบไม่ถูก กดดันกดดัน
ออกคอแล้วกันรอบเนี้ย
ตอบดิ เปลี่ยนดีกว่า <laughs> เปลี่ยนได้ด้วย เออ
<laughs> โดน
เมื่อกี้ออกกระดาษไปแล้วอ่ะ
โดนเหลี่ยม โดนเหลี่ยม
ตัดซะ
เมื่อกี้ออกกระดาษไปแล้วอ่ะ
โดนเหลี่ยม
ตุ้ม
ตายก็ตาย
ตุ้ม
บึ้มอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังรอดอีกเหรอ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ อะไรวะ
แต่ปล่อยยิงฉุบเพนะ
เดี๋ยวนะ ไปแล้ว
หนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้
มา วู้วู้
โอ้ย
วู้
โอ้โห
ตายไอ้กระต่าย
อะไรวะแพ้ไปสุบอะไรเนี่ย โอ้ยแพ้ไปสุบ
เออโดนตูม
ตูม
วู้ฮู
ว้าย
้ ฉันแก้แค้นให้พวกนายแล้วนะ
Congratulations.
อีพวกแก
ดีแต่แพ้เป่ายิ่งฉุบ
แก
ว้าย
เป็นก็ได้
โอ้
วอยวอยกระทืบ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 นี่แน่นี่
ยอย่าเจ็ บ
นี่กระทืบ
แน่เตะตูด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 
โอ้ ยทำไรผู้หญิงทำไรผู้หญิง
เออ
ก็สนุกมากครับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์กันใต้คลิปแล้วก็กดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะฝากไปติดตามเพื่อนๆด้วยนะครับพี่มังบอยสเตเจเค
ครับผม
หยาบ
ได้เลยอยากให้เล่นอีกคอมเมนต์บอกนะฮะเพราะมีอีกสองโหมดให้เราเล่นเลยนะฮะเจอกันใหม่เกมหน้าครับบ๊ายบาย
บุย ไม่จ้า